ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปเห่อของเยอะสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าซื้อของเองด้วยแล้วก็ทางแบรนด์ส่งมาให้ด้วยนะคะก็สาวๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะที่ดูกันบ่อยๆนะจ๊ะก็มาดูกันดีกว่าว่าแก้วมีอะไรมาเห่อให้สาวๆได้ชมกันนะจ๊ะก็อย่างแรกอันนี้จะเป็นของที่ได้มานานแล้วแล้วก็ลืมพูดถึงนั่นเองก็ขอโทษทางแบรนด์ด้วยอันนี้แบรนด์ส่งมาให้นะจ๊ะอันนี้จะเป็นเซตสกินแคร์ของ Skindy นั่นเองนะจ๊ะที่มีพี่ออนาโนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็เป็นเซตสกินแคร์ที่เขาว่าเป็น ที่สุดของที่สุดก็คือทางแบรนด์บอกนะคะก็คือเป็นแบบว่า best quality ก็คือแบบดีที่สุดของคุณภาพ best seller ขายดีแล้วก็ best choice เป็นทางเลือกที่ดีนะคะก็ประมาณนี้ก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้เซตที่แก้วได้มาลองก็คือเป็นเซตใหญ่นะคะเป็นเซตใหญ่เลยใหญ่มากนะคะคือได้ใช้ไป <laughs> ใช้จนเยินแล้วเพิ่งเอามาเห่อนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัว cleansing นะคะเป็นแบบ เจลล้างหน้าอะไรเงี้ยแบบโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะก็ยังไม่ได้ลองตัวนี้เพราะว่าแก้วลองตัว ชิเซล่าก็อยู่แล้วนะจ๊ะก็เลยยังไม่ได้เอาไป test แต่พวกอันนี้คือใช้หมดแล้วเซรั่มอะไรอย่างนี้ก็จะมีตัว มาร์คด้วยนะคะเป็นมาร์กหน้าตอนกลางคืนมาร์ค sleeping mask นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น day gel เป็นสกินแคร์ทาตอนเช้าอะไรอย่างนี้แล้วก็มี night cream นะคะเป็น night cream แล้วก็มี sunscreen นะคะก็คือกันแดดนั่นเองแล้วก็มีเซรั่ม ซึ่งเซรั่มก็ชอบนิดหนึ่งอันนี้คือเซรั่มใช้จะหมดอยู่แล้วเพิ่งจะเอามาเหอะเซรั่มก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็หมุนปึ๊บอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเป็นขวดแบบเนี้ยแล้วก็กดนะคะก็ ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่รีวิวหรอกเพราะว่ารอใช้ให้หมดเลยดีกว่าจะได้รู้ผลชัดๆนะจ๊ะสำหรับเจ้า Skindy อันนี้นะคะเซตนี้ก็ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,900 นะคะเขาบอกว่าลดจาก 6,900 นะจ๊ะก็ลองเข้าไปดูทางเว็บได้ แบบนี้ นะคะก็ นั่นแหละนี่พี่ออนอนงเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งหน้าสวยมากนะคะแบบสวยและใสนะจ๊ะยังไม่เคยเจอตัวจริงนะก็อยากเจออยู่นะคะแล้วก็มาเจอกันต่อมาอันนี้จะเป็นของที่ซื้อเองนะคะก็อุดหนุนแฟนนั่นเองก็อย่างที่รู้กันว่าฮอขายของนะคะแล้วก็ของที่ราคาแบบน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มอย่างแรกคือใช้จนจะหมดอยู่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นแป้ง CC ครีมของ Cathy Doll นะคะแก้วใช้เบอร์ 23 เป็นแป้งที่แก้วดูรีวิวแล้วก็ชอบนะคะก็ดูของพี่ทรายหมูน้อยพี่ทรายฟิโออะไรอย่างนี้นะคะก็ดูแล้วพี่ทรายฟิโอเขาบอกว่าตัวนี้เขาชอบสุดในที่เขาลองนะจ๊ะแก้วก็เลยแบบเอ้ยอยากลองบ้างอยากลองแป้งที่พี่เขาบอกว่าชอบแล้วราคาเราแบบเอื้อมถึงอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอันนี้ก็ซื้อมา250 บาทเท่านั้นนะคะก็ เป็นแป้งที่เยินแล้วสภาพเยินก็คือทาแล้วมันให้ความรู้สึกที่แบบเนียนเนียนจริงอะไรจริง ก็คือแบบมันไม่หนักหน้าแล้วก็แบบซับระหว่างวันได้นะคะตอนนี้ ก็ประมาณนี้ก็คือชอบมากแล้วก็ถูกถูกถูกดีดี นะคะ ถูกแล้วก็ดี แล้วก็ต่อมาจะเป็นลิปสติก อันนี้ไม่ใช่ของ Etude นะ อันนี้เป็นของ Sivanna นะคะ อันนี้ 100 บาทเท่านั้น ก็เป็นลิปแพ็กเกจคล้ายๆ Etude ก๊อปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจก็คือแบบว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่ราคาน่ารัก แล้วก็แพ็กเกจก็อาจจะ คล้ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสีแบบนี้สีชมพู เป็นลิปแพ็กเกจตัวนี้นะคะ จะเป็นลิปสีนีออน ก็คือแบบเรืองแสงได้ตอนกลางคืน แต่เราปิดไฟแล้วมันไม่เรืองแสง ก็คือสีคล้ายๆเสื้อนี่เลย ท้ายดู เนี่ย สีแบบสวย แต่คือถ้าทาอย่างเงี้ยมันก็จะเกินไปปะ ก็คือแก้วจะทาผสมกับลิปสีนูดอะไรอย่างงี้ สีสวยก็ใช้มาบ่อยเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เนื้อสีดีและราคาถูก แต่ว่า มันต้องผสม ลิปสีนูดอะไรอย่างงี้นิดนึง ไม่ตกร่องมากมายอะไรนะ ก็ผ่านนะคะ ถือว่าผ่านนะจ๊ะ แล้วก็ตัวต่อมากันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็น blusher อะไรอย่างงี้ blusher นะคะ นี่ของ Sivanna เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็10กว่าบาทประมาณนี้นะคะ ก็สี2สีนี้แบบนี้เลย เป็นสีชมพูกับสีส้ม เบอร์ชมพูเป็นเบอร์09นะคะ เบอร์สีส้มเป็นเบอร์06ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดู2อันเลย เดี๋ยวคลิปจะยาว นี่ ก็เป็นสีชมพูกับสีส้มแบบนี้นะคะ ซึ่งสีชมพูแก้วชอบนะ สีส้มไม่ค่อยได้ทาหรอก สีชมพูก็จะมีแบบวิ้ง ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมอ่ะ คือมันจะเป็นวิ้งชมพูชมพูนิดนึง ก็คืออันนี้คือทาแล้วติดทน อันนี้คือลองแล้วใช้แล้ว อันนี้ใช้ดีและราคาน่ารักมากนะคะ แล้วส่วนอีกอันนึงจะเป็นออกโทนส้ม โทนส้มแบบนี้นะคะ ก็คือแบบมันสมราคา แต่ว่าสีชมพูติดโทน สีส้มก็โอเคสวย แต่ไม่ค่อยได้ทามากมายนะคะ ก็ชอบสีชมพูเบอร์09มากเลยนะจ๊ะ ก็นั่นแหละเอามาเถอะกัน ราคาเบาๆ เหมาะกับนักศึกษามากมาย ก็ ท้ายอย่างสุดท้ายก็คือ นี่เลยเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้แต่แน่ๆของ Sivanna อีกแล้วนะคะ Sivanna นะคะ ก็น่าจะให้แก้วเป็นพรีเซนเตอร์เนาะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าพูดถึงบ่อยมาก ไม่ได้แบบอยากจะอวยเขาอะไรอย่างนี้ เพราะว่าของมันราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ใช้แล้วมันก็โอเคหลายอย่าง ไม่โอเคก็มีนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอามาพูดถึงหรือว่าเคยพูดถึงแล้วบ้างนะคะ ก็นั่นแหละก็ประมาณนี้แต่ของเขาคือราคาถูกแล้ว มันสมราคาอันนี้คือแบบสวยไหม ให้ทายอะไร แป้งแป้งแป้งนี่ อย่างนี้สีชมพู เพราะว่าสีดำมีเยอะแล้ว แปรงสีดำเปิดมาคือหน้าตาจึ๊ดๆเห็นกล้องเห็นกล้องนะคะ ก็มีกระจกแบบนี้ แล้วก็มีแปรงนะคะ ทั้งหมด 5 อันก็เลยจะมาเห่อให้ดูกัน ก็เอาแกะออกมาหมดเลย เพราะว่าอันนี้ราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะ คือได้ 5 แปรงแล้วแปรงนิ่ม แต่ว่ายังไม่ได้ confirm ว่ามันจะบาดหน้าในอนาคตไหม เพราะว่าเรียวมันก็บาดนะคะนิดหนึ่งเดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่จะเป็นแบบ พวงสีชมพูแบบนี้เลย ก็จะประกอบไปด้วยแปรง ปัดแป้ง นี่นะคะ ก็ขนก็นิ่มโอเค มันนิ่มเลยแหละ ปัดแป้ง ปัดแก้มก็ได้นะจ๊ะตัวนี้ นี่ แล้วก็แท่งเป็นอย่างเงี้ย สีชมพู แล้วก็เขียนว่า Sivanna Secret ความลับของ Sivanna มีทำไม ไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้อันแรกนะคะ ก็จะเป็นใหญ่นิดนึงเทียบกับหน้า ก็คือเล็กกว่าหน้านั่นเอง จะใหญ่กว่าหน้าไม่ได้นะจ๊ะ แปรงอะไรใหญ่กว่าหน้านะคะ ก็ประมาณนี้ สีหวานแล้วก็สวยมาก ชอบมากนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นอันนี้ เป็นอันนี้เป็นเฉียงนิดนึง อันนี้คือเขาพยายามทำเฉียง แต่คงไม่เฉียงอะไรเงี้ย เฉียงนิดนึง เอาไว้ทำอะไร shading นะคะ ก็ปัดเข้าร่องแก้มแบบนี้ แบบนี้ อะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้ลอง แต่คือจับแล้วก็โอเคนิ่มอยู่ ไว้มารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าอยากดูก็สอบถามเข้ามา ถ้าไม่อยากดูเดี๋ยวอาจจะลืมอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวต่อมา อันนี้เป็น blending ซึ่งแก้วจะบอกว่าตัวนี้คือแก้วได้ลองจับสีดำนะคะ คือมันกลมอะแต่พอมาเป็นสีชมพูมันแบนงงเหมือนกัน คือตัวแปรงมันจะกลมอะตัวสีดำที่แก้วแบบ ที่ลูกค้าฮอสั่งมาแล้วมันแบบมันกลมอะอันนี้มันแบนอะบอกไม่ถูกนะคะ ก็เอาไว้แบบ เนี่ย blend คัดเบ้าอะไรอย่างนี้ตาม step ต่อมาเฉียงนิดนึง แบบนี้นะคะ เฉียงนิดนึงก็เอาไว้แบบคัดร่องเล็กๆ แต่เหมือนมันจะใหญ่กว่าตาด้วยแหละ ยังไม่ได้ลอง test นะจ๊ะ ก็แพ็กเกจสีชมพูแบบนี้ อันนึง อันเล็กสุด อันจิ๋ว อายไลเนอร์นะ อายไลเนอร์น่าจะได้อยู่ แล้วก็เขียนขอบตาอะไรเงี้ย ก็ลองเอาไปทำดู สามารถพกพาไปได้ แล้วก็สีหวานแหวว สวยงาม สีชมพู ให้มันเป็นสีชมพู อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เก็บ ดูแพ็กเกจน่ารักสวยงามปิด แล้วก็สามารถแบบใส่อะไรอีกนิดหน่อยได้นะ ไม่ได้ใส่ได้แค่แปรงประมาณนี้นะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับการเห่อวันนี้นะคะ ก็หวังว่าสาวๆจะชอบกันแล้วก็ฟินไปด้วยกันนะจ๊ะ ก็มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage แก้วนะคะ ช่วงนี้ก็คอมเมนต์ที่ YouTube ไม่ค่อยได้ตอบนะจ๊ะ แต่ก็เม้นกันได้นะ ให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ช่วงนี้ทำงานหนักนิดหนึ่งนะจ๊ะสาวๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ตามที่บอกไปนะจ๊ะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ สวัสดีค่ะ